สบายดีพี่น้องตอนประมาณสิบโมงคิมนี้กัพาพี่น้องมาเบ่งบรรยากาศอยู่หน้าพี่น้องส่วนตอนสิบโมงวันนี้ก็เป็นเมือวันพุธ บรรยากาศอยู่หน้าโซนสี่มณีกามาลงอีกอีกคลิปคลิปที่สว่างเนาะอีน้อง คลิปที่สองสวงตอนสิบโมงมันีเบิ่งบรรยากาศตอนซุยๆมันีคลิปนี้ก็นมันนี้กัล่มต้มกัวเมื่อวานมันนี่มันนี่สิมีลมาาามาา่มเดอดอยู่เทิร์บเบอร์ Ah, hindi พาพี่น้องมาเบ่งบรรยากาศอยู่นะบรรยากาอากาศดีอีกเมือ่อนึบ่บ่บหอนบหอนบะนาวแต่ว่าสิม,มีลุมแน่พี่น้อง เป็นมือวันอังคารวันที่13บสามโมเมนต์พี่น้องลืมเพอาะไฟพี่น้องวันนี้เป็นมือวันพุธพุธที่13ลืมไปว่ามือวันอังคาร อราอี่ <sì. S 1> นะะ้องเราเบิ <Shap es> <point>. ่งธรรมศาสตร์อยู่หน้าอีกน้องเรียงไก่อยู่แบบธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้องเบิ่งไก่รอหากินเนื้อ กินกิน้นา,นากินหมาง้าแล้วก็ดองา้า,ายามบ่ายโมเมตนต์ยามสวยพี่น้องเอ้ยประมาณสิบโมงช่วงนึงพาที่น้องเราเบ่งบรรยากาศเราลอยเที่ยง มีโฮมม่วงที่มาพานแล้วก็โฮมพา,มพามงแล้วก็โฮมม่วงบรรยากาศดีพี่น้องเย็นดีอากาศเย็นดีลายเนี่ยมีลมพัดอีกพอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงเพึงพี่น้องพึงมันมาจับเมื่อว่านเนียตาสีอยู่เลยเลยพี่น้องว่ามาแต่ว่าน,นี่กันยังบวทันไหนไปทางไหนอยู พี่น้องเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องห้างห้างบัดญ่เลยน่าสิเป็นผึ่งผึ่งหลวงหรือว่าผึ่งใหญ่ตัวที่ที่เขาก็เอื่อนมาพึ่งพึ่งหลวง จับแต่เม,มื่อวานนี้ไนแล้วพี่น้องอวันนี้ไปทางใดนาซิมาอยู่เลยเพราะว่ามองนี้มันกับมรสุมดีพี่น้องอากาศดีเย็นว่าช่วงนี้ดอกม่วงฮิมาพานกับเป็นนะ่ากายเสียใจน้ำหวานเลย ะะมอสุมสำหรับการติททางเรือทำล่งว่ามันมอสุมดีมันเย็มนมลักมีกีซนหรือว่ามีน้ำหวานจากดอกไม้เพื่อสำหรับเก็บน้ำหวานไว้ให้ตัวอ่อนกิน มังกาเย็ยนดีเีพี่น้องเย็ยนดีก็ดีว่าจะเป็นไก่เป็นแบ่มังกาสิมาสุดโฮมอยู่นึ่งเป็นสำหรับนอนเย็ยนเลยว,ว่าอูอีลาพักพรอยเคิดเยียงพัมกามานอนพักพรอ,อยู่บอนเลพี่น้อง แม่ก็มาแต่คนมันมันกันบโง,งามเลยพี่เนาะว่าหนาวนี่หงา,ายไล่หงาเอายาเอายาบอดได้หงามันไลายกดกบับบอดได้ใส่ใจมันบอดได้มันกัดใต้ลายปีปีนี้คือว่าลงทุนไปบอดได้กำไรดีขึ้นกับบดได้กำไรกับโบมี่รอบนี้ ใะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงสำเนียงพี่น้องกาเอาไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กุดซัดบชักไขกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดซับชักไขให้ในเด้อพี่น้องเพื่อสิได้มี้กำลังใจคลิปต่อไปก็ตรกรกลับมาขอบคุณครับ 对的。